14 ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับอาหารที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน สิ่งที่มนุษย์ขาดไม่ได้ทุกวัน นั่นก็คือเรื่องอาหารการกิน แต่ใครจะรู้บ้างว่ายังมีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาหารต่างๆอีกมากมาย ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน ส่วนจะมีอะไรบ้าง วันนี้ทางช่อง The Story ขอนำมาให้ชมกัน 1. พริก สีของพริกไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับรสชาติของมัน แต่คุณควรให้ความสนใจในเรื่องขนาดมากกว่า เพราะพริกเม็ดเล็กจะให้ความเผ็ดมากกว่าพริกเม็ดใหญ่ 2. กล้วย อาจฟังดูแปลก แต่คนที่เพิ่งกินกล้วยไปมักจะเป็นจุดดึงดูดให้ยุงเข้าหาเสมอ 3. อาโวคาโด นี่คือผลไม้ที่สุกเร็วยิ่งกว่ากล้วยและแอปเปิล และคาดเดาการเปลี่ยนแปลงของมันได้ยากยิ่ง 4. อาโวคาโดกับนก สิ่งที่ไม่ควรทำอย่างยิ่งก็คือการป้อนอาโวคาโดให้นกกิน ถึงแม้พวกมันจะอยากกินแค่ไหนก็ตาม เนื่องจากมันมีพิษโดยตรงต่อพวกนก 5. แครอท ในอดีตแครอทมีสีม่วง เหลือง หรือขาว ไม่ได้มีสีส้มเหมือนอย่างในปัจจุบัน 6. ขวดน้ำเปล่า น้ำเปล่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีบรรจุภัณฑ์แตกต่างกันเสมอ คุณจะไม่เคยพบน้ำเปล่าต่างยี่ห้อที่มีขวดเหมือนกันเป๊ะๆ 7. สีของอาหาร สีของอาหารมีส่วนทำให้เด็กสมาธิสั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารสีเหลืองและสีแดง 8. กาแฟ เมล็ดกาแฟถูกเรียกในภาษาอังกฤษว่า coffee bean ซึ่งคำว่า bean แปลว่าถั่ว และเมล็ดกาแฟก็ไม่ใช่ถั่ว แต่จริงๆแล้วมันถูกจัดอยู่ในประเภทเบอร์รี่ 9. ชา คุณไม่ควรดื่มชาค้างคืนในประเทศญี่ปุ่น มีคำกล่าวที่ว่า ชาของเมื่อวานกัดได้เลวร้ายยิ่งกว่างู ซึ่งชาที่เย็นชืดมักจะสร้างความระคายเคืองต่อผนังกระเพาะอาหาร และคนจีนจะพิจารณาว่ามันเป็นเหมือนยาพิษ 10. น้ำผึ้ง น้ำผึ้งแท้จะไม่มีวันหมดอายุ น้ำผึ้งที่เก่าแก่ที่สุดถูกพบเมื่อปี 1922 ในหลุมศพของฟาโรห์ตุตันคาเมนที่อียิปต์ ซึ่งมีอายุมากกว่า 3,000 ปี โดยน้ำผึ้งนี้ถูกทดสอบโดยนักชีววิทยา และพบว่ามันยังคงกินได้อยู่ 11. ชีส Camembert ควรกินให้ใกล้กับวันที่กำหนดไว้ให้ได้มากที่สุด แต่ไม่ควรกินหลังจากนั้น 12. ไข่ วิธีการดูไข่ใบเก่าและเสียแล้วหรือยัง คือการใส่มันลงในน้ำ ถ้าใบไหนลอยแสดงว่าเสีย ส่วนสาเหตุที่ทำให้มันลอย เนื่องจากไข่ที่เริ่มเสียจะเกิดก๊าซขึ้นภายในไข่ 13. ช็อกโกแลต ถ้าคุณกินช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆก่อนมื้ออาหาร จะช่วยกระตุ้นการหลั่งของอะดรีนาลีน ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ทำให้น้ำตาลกลูโคสหลั่งเพิ่มขึ้นในเลือด ในกรณีที่คุณหิวมาก นี่จะช่วยป้องกันไม่ให้คุณกินอาหารมากเกินไปอีกด้วย 14. ความลับของอาหาร การกินอาหารตอนดึก ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มักจะมีรสชาติที่ดีกว่าเสมอ รวมไปถึงอาหารของคนอื่นด้วย